สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การพยากรณ์ของ ปีนักษัตรปีจอค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะอาจารย์ได้เพิ่มปีนักษัตรเข้ามานะคะจะได้เอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะ เราเริ่มที่การงานก่อนนะคะในเดือนนี้ อืม งานของคุณกำลังพุ่งค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามครูนะคะอาอาชีพเสริม นะคะนักเรียนนักศึกษา นะคะทำการเกษตรเนี่ย อสังหาริมทรัพย์ทุกอย่าง เป็นไปได้ด้วยดีกำลังเจริญก้าวหน้าเลยค่ะคุณต้องหมั่นศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ศึกษาอะไรใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะทำมาก่อน ศึกษาแล้วลองทำดูบ้างลองทำดูบ้างเริ่มใหม่ดูศึกษาดูศึกษาดูหาผู้รู้ดู นะคะงานเดิมที่ทำอยู่นั้นโอเคแล้ว โอเคมากด้วยนะคะ พ่อค้าแม่ขายก็ลูกค้าเข้าร้านเต็มค่ะ นะคะคนก็สั่งของออนไลน์เพิ่มๆเลยนะคะเป็นลูกค้าประจำ นะคะ เดือนนี้ค่อนข้างโอเคมากในเรื่องของการงานนะคะสรุปแล้วการงานผ่านทุกสาขาอาชีพค่ะ นะคะ อืม แต่คุณก็คือเดี๋ยวคุณคุณจะใช้ความฉลาดของคุณในทางที่ถูกต้องคือการศึกษากับงานใหม่นี่แหละ เนี่ยมันจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตคุณเป็นเกี่ยวกับความสามารถพิเศษหลายด้านที่คุณมีอยู่ และคุณก็งัดมันออกมาใช้จนเกิดผลสำเร็จในวันข้างหน้า นะคะอืม เนี่ย รับรองผ่านชัวร์นะคะมาเรื่องการเงินกันบ้างสรุปแล้วการเงินเดือนนี้ก็เยอะเช่นกันตามงานที่เข้ามานะคะเนี่ยแม่เนี่ยอยู่ข้างๆกันเลยนะเนี่ย อาจารย์ก็แหม่ใช่ไหม ตัวคุณเป็นอัศวินถือเหรียญ นะคะ อืม คือการลงทุนบางอย่างถ้าคุณลังเลคุณไม่ต้องลงทุนนะ นะเสี่ยงทุกรูปแบบ ลังเลใจไม่ต้องลงทุน ดูคนที่เขาทำมานานก็ได้ นะอย่างนี้ก็แล้วกันแต่การเงินเดือนนี้คุณได้เยอะแน่นอน สรุปการเงินผ่านเช่นกันค่ะอย่าลืมแบ่งเก็บนะอืมต่อไปเรื่องสุขภาพ สุขภาพโอเคไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อย่างใดแต่ถ้าใครเป็นโรคป่วยเรื้อรังอยู่แล้วก็ก็เอ่อคือก็ สามารถบรรเทาอาการไปได้ ไม่หายขาด นะคะในเดือนนี้โรคเก่า ที่เคยเป็นอยู่ก็มีมาน่ารำคาญอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้น ล้มป่วยอะไรนะคะ คือก็เป็นปกติของคุณนั่นแหละ แต่มันรักษาไม่หายนะคะ ต่อไปเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้นะคะ ความรักของคนโสดนั้น คนที่คุณหมายปองเอาไว้ คนนี้สวยจังเลย คนนี้หล่อจังเลย น่ารักประทับใจ คุณไม่อยู่ในสายตาของเธอและเขาคนนั้นนะคะ คุณอยู่วงนอก ทีนี้คุณจะทำยังไงล่ะ ก็ต้องอาศัยเพื่อนฝูง คบไปพยายามตีสนิทเป็นเพื่อนให้ได้ก่อน แล้วค่อยอ่าแสดงออกมาแบบไลฟ์สไตล์ที่ไลฟ์สไตล์ที่มันมันมันค่อนข้างที่แบบเอ่อน่าดูน่าสนใจไลฟ์สไตล์ที่ดูน่าสนใจ เพื่อที่จะดึงดูดเธอและเขาให้มาสนใจคุณ นี่ถามว่ายากไหม น่าจะยากสำหรับบางท่าน แต่สำหรับบางท่านไม่นะ บางท่านเขาเป็นคนนิสัยอย่างนี้อยู่แล้ว คือ active อยู่ตลอดเวลาทำกิจกรรมอยู่ตลอดเวลาเนาะก็ไม่ยากอะไร แต่คนที่เขาอยู่นิ่งๆเนี่ยยากนะ ต่อไปท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ ถ้าหากความสัมพันธ์มันเหินห่าง ลองชวนกันไปกินข้าวที่บ้านพ่อแม่ดีไหมนะคะ ส่วนเรื่องที่มันผิดศีลธรรมไม่มีนะคะ เพราะว่าคุณธรรมมันค้ำคอคุณอยู่ สภาพสังคมมันค้ำคออยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องที่มือที่สามไม่มีนะคะ อาจารย์ฟันธงว่าไม่มี ไม่มีแล้วกันอะในเดือนนี้นะ แต่ความสัมพันธ์คุณดูห่างเหินห่างเหินไป ชวนกันไปกินข้าวที่บ้าน พ่อแม่ก็ได้นะ ไปที่บ้านญาติบ้านเพื่อนก็ยังได้เลยนะคะ ไปกับใครไปกับแฟนเรานั่นแหละ เพื่อความสัมพันธ์จะได้แน่นแฟ้นเหมือนเดิม จะได้ไม่ต้องอยู่ห่างเหินกันมากมาย วันๆไม่คุยอะไรกันเลยอ่ะ อยู่คนเดียวอ่ะ อยู่คนละมุมอะไรอย่างเงี้ย มันห่างเหินไปนะ มือที่สามก็จ้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โชคดีที่ว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าจิตใจที่มีคุณธรรมค่อนข้างสูงส่ง ก็ผ่านได้ในเดือนนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ ต่อไปเรื่องที่จะเตือนสติคุณในหน้าไพ่นี้นั้นแทบจะไม่มีอะไรให้ติเลย ก็ได้พูดออกไปแล้วนะคะ แต่ถ้าในบางท่านที่ทำงานประจำหัวหน้างานที่เป็นผู้ชายก็พยายามศึกษางานจากเขาอะค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะ พยายามศึกษางานจากเขา พยายามดูเขาเป็นตัวอย่างก็ได้ว่า เขาเป็นหัวหน้างานเราได้อย่างไรก็พยายาม พยายามทำ ถามก็ได้คุยเลยก็ได้ <laughs> ซักประวัติหัวหน้าตัวเอง <laughs> เอาไว้เป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวอย่างในการทำงานที่มันจะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตของคุณในเดือนนี้ และก็จะนำมาซึ่งเงินทองที่มากมากนะ เดือนนี้นะ เยอะ <laughs> แต่ถ้าท่านใดลังเลใจในการเสี่ยงทุกอย่างทั้งหุ้นหวย บิตคอยอะไรต่างๆ ทองคำอะไรต่างๆ ถ้าคุณไม่มั่นใจไม่ต้องลงทุน ก็แล้วกันในเดือนนี้ นะ ประมาณนี้ในเดือนนี้ นะอ่ะ หมดแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปคุณจะเบื่อเอานะคะอ่ะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ